มึงยังอยู่เลย ครับ ไอ้ครับ
หมาตัวนี้ก็เชิดนะอีตัวดำมันแบบว่าทำเชิดมากเลย
ครับครับครับ นี่จับอาบน้ำหล่อๆเลยเนี่ย
เออ
ไอ้ข้าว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 
ก็ตอนนี้กำลังเอาอาหารไปให้พนักงานนะครับไปตักตอนเช้าเราก็ต้องเข็นขึ้นเนินไปแบบเนี้ย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เป็นยาด้วยนะครับ
ฟังดีนะ
เมื่อวานออกไปเที่ยวข้างนอกมาสนุกมากเลย เห็นไหมพอมี slope เราก็ต้องจับเอาไว้อย่างนี้มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเป่านกหวีดนะเรียกพนักงานของเรามา เช้าเขาก็เตรียมตัวไปทำงานกันแล้วนะเพื่อนๆ เป่านกหวีดก่อน ถึงห้องอาหารแล้วค่ะ
อะไรกิน
ก็หลายอย่างค่ะ
ตาเหลือก มีตาเหลือก นิ้วตาเหลือก
สำหรับวันนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะครับ